3. ตติยปัณณาส 1. โยคะเขมิวรรค หมวดว่าด้วยธรรมที่เป็นเหตุให้บุคคลมีความเกษมจากโยคะ 1. โยคะเขมิสูตร ว่าด้วยธรรมที่เป็นเหตุให้บุคคลมีความเกษมจากโยคะ เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงธรรมบรรยายที่เป็นเหตุให้บุคคลมีความเกษมจากโยคะแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง ธรรมบรรยายที่เป็นเหตุให้บุคคลมีความเกษมจากโยคะเป็นอย่างไร คือรูปที่พึงรู้แจ้งทางตาที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ชวนให้รัก ชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัดมีอยู่ ตถาคตละรูปเหล่านั้นได้แล้ว ตัดรากถอนโคน เหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้ว เหลือแต่พื้นที่ ทำให้ไม่มี เกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ตถาคตได้บอกความเพียรที่ควรประกอบเพื่อละรูปเหล่านั้น เพราะเหตุนั้นบัณฑิตจึงกล่าวว่า ตถาคตเป็นผู้มีความเกษมจากโยคะ ละถึง ธรรมารมณ์ที่พึงรู้แจ้งทางใจที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ชวนให้รัก ชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัดมีอยู่ ตถาคตละธรรมารมณ์นั้นได้แล้ว ตัดรากถอนโคน เหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้ว เหลือแต่พื้นที่ ทำให้ไม่มี เกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ตถาคตได้บอกความเพียรที่ควรประกอบเพื่อละธรรมารมณ์นั้น เพราะเหตุนั้นบัณฑิตจึงกล่าวว่า ตถาคตเป็นผู้มีความเกษมจากโยคะ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมบรรยายที่เป็นเหตุให้บุคคลมีความเกษมจากโยคะ เป็นอย่างนี้แล โยคะเขมิสูตรที่หนึ่งจบ 2. อุปาทายสูตร ว่าด้วยสุขทุกข์อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น ภิกษุทั้งหลาย เมื่อมีอะไร เพราะอาศัยอะไร สุขและทุกข์ภายในจึงเกิดขึ้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมของข้าพระองค์ทั้งหลายมีพระผู้มีพระภาคเป็นหลัก เมื่อมีจักขุ เพราะอาศัยจักขุ สุขและทุกข์ภายในจึงเกิดขึ้น ละถึง เมื่อมีชิวหา เพราะอาศัยชิวหา สุขและทุกข์ภายในจึงเกิดขึ้น ละถึง เมื่อมีมโน เพราะอาศัยมโน สุขและทุกข์ภายในจึงเกิดขึ้น ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร จักขุเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผันเป็นธรรมดา สุขและทุกข์ภายในพึงเกิดขึ้นเพราะไม่อาศัยสิ่งนั้นหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ ละถึง ชิวหาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผันเป็นธรรมดาสุขและทุกข์ภายในพึงเกิดขึ้นเพราะไม่อาศัยสิ่งนั้นหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ ละถึง มโนเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผันเป็นธรรมดาสุขและทุกข์ภายในพึงเกิดขึ้นเพราะไม่อาศัยสิ่งนั้นหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุ ละถึง แม้ในชิวหา ละถึงย่อมเบื่อหน่ายแม้ในมโนเมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดเพราะคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้วรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป อุปาทายสูตรที่สองจบ 3. ทุกขสมุทยสูตร ว่าด้วยความเกิดแห่งทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงความเกิดและความดับแห่งทุกข์เธอทั้งหลายจงฟัง ความเกิดแห่งทุกข์เป็นอย่างไร คือเพราะอาศัยจักขุและรูปจักขุวิญญาณจึงเกิด ความประจวบแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงเกิด เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงเกิด ความเกิดแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้แล ละถึงเพราะอาศัยชิวหาและรสชิวหาวิญญาณจึงเกิด ความประจวบแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงเกิด เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงเกิด ความเกิดแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้แล ละถึง เพราะอาศัยมโนและธรรมารมณ์มโนวิญญาณจึงเกิด ความประจวบแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงเกิด เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงเกิด ความเกิดแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้แล ความดับแห่งทุกข์เป็นอย่างไร คือเพราะอาศัยจักขุและรูปจักขุวิญญาณจึงเกิด ความประจวบแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงเกิด เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงเกิด เพราะตัณหานั้นแลดับไม่เหลือด้วยวิราคะอุปาทานจึงดับ เพราะอุปาทานดับภพจึงดับ เพราะภพดับชาติความเกิดจึงดับ เพราะชาติดับชราความแก่มรณะความตายโสกะความเศร้าโศกปริเทวะความคร่ำครวญทุกข์ความทุกข์กายโทมนัสความทุกข์ใจและอุปายาสความคับแค้นใจจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการฉนี้ ความดับแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้แล ละถึง เพราะอาศัยชิวหาและรสชิวหาวิญญาณจึงเกิด ความประจวบแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงเกิด เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงเกิด เพราะตัณหานั้นแลดับไม่เหลือด้วยวิราคะอุปาทานจึงดับ เพราะอุปาทานดับภพจึงดับ ละถึงความดับแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้แล ละถึงเพราะอาศัยมโนและธรรมารมณ์มโนวิญญาณจึงเกิด ความประจวบแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงเกิด เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงเกิด เพราะตัณหานั้นแลดับไม่เหลือด้วยวิราคะอุปาทานจึงดับ เพราะอุปาทานดับภพจึงดับ เพราะภพดับชาติจึงดับ เพราะชาติดับชรามรณะโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการฉนี้ ภิกษุทั้งหลายความดับแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้แล ทุกขสมุทยสูตรที่3จบ 4. โลกสมุทยสูตร ว่าด้วยความเกิดแห่งโลก ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงความเกิดและความดับแห่งโลกเธอทั้งหลายจงฟัง ความเกิดแห่งโลกเป็นอย่างไร คือเพราะอาศัยจักขุและรูปจักขุวิญญาณจึงเกิด ความประจวบแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงเกิด เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงเกิด เพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปาทานจึงเกิด เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยภพจึงเกิด เพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงเกิด เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสจึงเกิด ความเกิดแห่งโลกเป็นอย่างนี้แล ละถึง เพราะอาศัยชิวหาและรสชิวหาวิญญาณจึงเกิด ละถึง เพราะอาศัยมโนและธรรมารมณ์มโนวิญญาณจึงเกิด ความประจวบแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงเกิด เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงเกิด เพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปาทานจึงเกิด เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยภพจึงเกิด เพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงเกิด เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสจึงเกิด ความเกิดแห่งโลกเป็นอย่างนี้แล ความดับแห่งโลกเป็นอย่างไร คือเพราะอาศัยจักขุและรูปจักขุวิญญาณจึงเกิด ความประจวบแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงเกิด เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงเกิด เพราะตัณหานั้นแลดับไม่เหลือด้วยวิราคะอุปทานจึงดับ เพราะอุปทานดับภพจึงดับ เพราะภพดับชาติจึงดับ เพราะชาติดับ ชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการฉนี้ ความดับแห่งโลกเป็นอย่างนี้แล ละถึง เพราะอาศัยชิวหาและรสชิวหาวิญญาณจึงเกิด ละถึง เพราะอาศัยมโนและธรรมารมณ์มโนวิญญาณจึงเกิด ความประจวบแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงเกิด เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงเกิด เพราะตัณหานั้นแลดับไม่เหลือด้วยวิราคะอุปาทานจึงดับ ละถึงความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการฉนี้ ภิกษุทั้งหลายความดับแห่งโลกเป็นอย่างนี้แล โลกสมุทยสูตรที่สี่จบ 5. เสยโยหมัสมิสูตร ว่าด้วยความถือตัวว่าเราเลิศกว่าเขา ภิกษุทั้งหลาย เมื่อมีอะไรเพราะยึดมั่นอะไรเพราะถือมั่นอะไรความถือตัวว่าเราเลิศกว่าเขา ความถือตัวว่าเราเสมอเขา หรือความถือตัวว่าเราด้อยกว่าเขาจึงมี ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมของข้าพระองค์ทั้งหลายมีพระผู้มีพระภาคเป็นหลัก เมื่อมีจักขุเพราะยึดมั่นจักขุเพราะถือมั่นจักขุ ความถือตัวว่าเราเลิศกว่าเขา ความถือตัวว่าเราเสมอเขา หรือความถือตัวว่าเราด้อยกว่าเขาจึงมี ละถึง เมื่อมีชิวหา ละถึง เมื่อมีมโน เพราะยึดมั่นมโน เพราะถือมั่นมโน ความถือตัวว่าเราเลิศกว่าเขา ความถือตัวว่าเราเสมอเขา หรือความถือตัวว่าเราด้อยกว่าเขาจึงมี เธอทั้งหลายเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร จักขุเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรผันเป็นธรรมดา เพราะไม่ยึดมั่นสิ่งนั้น ความถือตัวว่าเราเลิศกว่าเขา ความถือตัวว่าเราเสมอเขา หรือความถือตัวว่าเราด้อยกว่าเขา จะพึงมีหรือ ไม่มีเลยพระพุทธเจ้าค่ะ ละถึง ชิวหาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ละถึง มโนเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรผันเป็นธรรมดา เพราะไม่ยึดมั่นสิ่งนั้น ความถือตัวว่าเราเลิศกว่าเขา ความถือตัวว่าเราเสมอเขา หรือความถือตัวว่าเราด้อยกว่าเขา จะพึงมีหรือ ไม่มีเลยพระพุทธเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุ ละถึง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในชิวหา ละถึง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในมโน เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป เสยโยหมัสมิสูตรที่5จบ 6. สัญโยชนิยสูตร ว่าด้วยธรรมที่เกื้อกูลแก่สังโยชน์ ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงธรรมที่เกื้อกูลแก่สังโยชน์และสังโยชน์ เธอทั้งหลายจงฟัง ธรรมที่เกื้อกูลแก่สังโยชน์เป็นอย่างไร และสังโยชน์เป็นอย่างไร คือจักขุชื่อว่าธรรมที่เกื้อกูลแก่สังโยชน์ ฉันทราคะในจักขุนั้นชื่อว่าสังโยชน์ ละถึง ชิวหาชื่อว่าธรรมที่เกื้อกูลแก่สังโยชน์ ละถึง มโนชื่อว่าธรรมที่เกื้อกูลแก่สังโยชน์ ฉันทราคะในมโนนั้นชื่อว่าสังโยชน์ ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้เราเรียกว่าธรรมที่เกื้อกูลแก่สังโยชน์ นี้เราเรียกว่าสังโยชน์ สัญโยชนิยสูตรที่6จบ 7. อุปาทานิยสูตร ว่าด้วยธรรมที่เกื้อกูลแก่อุปาทาน ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงธรรมที่เกื้อกูลแก่อุปาทานและอุปาทานเธอทั้งหลายจงฟัง ธรรมที่เกื้อกูลแก่อุปาทานเป็นอย่างไร และอุปาทานเป็นอย่างไร คือจักขุชื่อว่าธรรมที่เกื้อกูลแก่อุปาทาน ฉันทราคะในจักขุนั้นชื่อว่าอุปาทาน ละถึง ชิวหาชื่อว่าธรรมที่เกื้อกูลแก่อุปาทาน ละถึง มโนชื่อว่าธรรมที่เกื้อกูลแก่อุปาทาน ฉันทราคะในมโนนั้นชื่อว่าอุปาทาน ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้เราเรียกว่าธรรมที่เกื้อกูลแก่อุปาทาน นี้เราเรียกว่าอุปาทาน อุปาทานิยสูตรที่7จบ 8. อัจฉติกายตนะปริชานสูตร ว่าด้วยการกำหนดรู้อายตนะภายใน ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเมื่อยังไม่รู้ยิ่งไม่กำหนดรู้ไม่คลายกำหนัดไม่ละจักขุเป็นผู้ไม่ควรเพื่อความสิ้นทุกข์ ละถึงโสตะ คานะชิวหา กายะ ละถึง บุคคลเมื่อยังไม่รู้ยิ่งไม่กำหนดรู้ไม่คลายกำหนัด ไม่ละมโนเป็นผู้ไม่ควรเพื่อความสิ้นทุกข์ ภิกษุทั้งหลายส่วนบุคคลเมื่อรู้ยิ่งกำหนดรู้คลายกำหนัดละจักขุได้เป็นผู้ควรเพื่อความสิ้นทุกข์ ละถึง ชิวหาละถึงกายะ ละถึงบุคคลเมื่อรู้ยิ่งกำหนดรู้คลายกำหนัดละมโนได้เป็นผู้ควรเพื่อความสิ้นทุกข์ อัจฉติกายตนะปริชานสูตรที่8จบ 9. พาหิรายตนะปริชานสูตร ว่าด้วยการกำหนดรู้อายตนะภายนอก ภิกษุทั้งหลายบุคคลเมื่อยังไม่รู้ยิ่งไม่กำหนดรู้ไม่คลายกำหนัดไม่ละรูปเป็นผู้ไม่ควรเพื่อความสิ้นทุกข์ ละถึงสัททะ คันธะ รสะโผฏฐพะ ละถึง บุคคลเมื่อยังไม่รู้ยิ่งไม่กำหนดรู้ไม่คลายกำหนัดไม่ละธรรมารมณ์เป็นผู้ไม่ควรเพื่อความสิ้นทุกข์ ภิกษุทั้งหลายส่วนบุคคลเมื่อรู้ยิ่งกำหนดรู้คลายกำหนัดละรูปได้เป็นผู้ควรเพื่อความสิ้นทุกข์ ละถึงสัททะคันธะรสะโผฏฐพะ ละถึง บุคคลเมื่อรู้ยิ่งกำหนดรู้คลายกำหนัดละธรรมารมณ์ได้เป็นผู้ควรเพื่อความสิ้นทุกข์ พาหิรายตนะปริชานสูตรที่9จบ 10. อุปสุติสูตร ว่าด้วยการแอบฟังธรรม สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระตำหนักอิฐในหมู่บ้านยาติกะ ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคทรงหลีกเร้นอยู่ในที่สงัด ได้ตรัสธรรมบรรยายนี้ว่า เพราะอาศัยจักขุและรูป จักขุวิญญาณจึงเกิด ความประจวบแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงเกิด เพราะเวทนาเป็นปัจจัย ตัณหาจึงเกิด เพราะตัณหาเป็นปัจจัย อุปาทานจึงเกิด เพราะอุปาทานเป็นปัจจัย ภพจึงเกิด เพราะภพเป็นปัจจัย ชาติจึงเกิด เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข โทมนัส และอุปายาสจึงเกิด ความเกิดแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการฉนี้ ละถึง เพราะอาศัยชิวหาและรส ชิวหาวิญญาณจึงเกิด ละถึง เพราะอาศัยมโนและธรรมารมณ์ มโนวิญญาณจึงเกิด ความประจวบแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงเกิด เพราะเวทนาเป็นปัจจัย ตัณหาจึงเกิด เพราะตัณหาเป็นปัจจัย อุปาทานจึงเกิด เพราะอุปาทานเป็นปัจจัย ภพจึงเกิด เพราะภพเป็นปัจจัย ชาติจึงเกิด เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข โทมนัส และอุปายาสจึงเกิด ความเกิดแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการฉนี้ เพราะอาศัยจักขุและรูป จักขุวิญญาณจึงเกิด ความประจวบแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงเกิด เพราะเวทนาเป็นปัจจัย ตัณหาจึงเกิด เพราะตัณหานั้นแลดับไม่เหลือด้วยวิราคะ อุปาทานจึงดับ เพราะอุปาทานดับ ภพจึงดับ เพราะภพดับ ชาติจึงดับ เพราะชาติดับ ชรามรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข โทมนัส และอุปายาสจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการฉนี้ ละถึง เพราะอาศัยชิวหาและรส ชิวหาวิญญาณจึงเกิด ละถึง เพราะอาศัยมโนและธรรมารมณ์ มโนวิญญาณจึงเกิด ความประจวบแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงเกิด เพราะเวทนาเป็นปัจจัย ตัณหาจึงเกิด เพราะตัณหานั้นแลดับไม่เหลือด้วยวิราคะ อุปาทานจึงดับ เพราะอุปาทานดับ ภพจึงดับ ละถึง ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการฉนี้ สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งยืนแอบฟังพระผู้มีพระภาคอยู่ พระผู้มีพระภาคได้ทอดพระเนตรเห็นภิกษุนั้นผู้ยืนแอบฟังอยู่ ได้ตรัสถามภิกษุนั้นดังนี้ว่า ภิกษุ เธอได้ฟังธรรมบรรยายนี้หรือไม่ ภิกษุนั้นกราบทูลว่าได้ฟังพระพุทธเจ้าค่ะ ภิกษุ เธอจงศึกษาธรรมบรรยายนี้ เธอจงเล่าเรียนธรรมบรรยายนี้ เธอจงทรงจำธรรมบรรยายนี้ไว้เถิด เพราะว่าธรรมบรรยายนี้ประกอบด้วยประโยชน์ เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ อุปสุติสูตรที่10จบ โยคะเขมิวรรคที่1จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. โยคะเขมิสูตร 2. อุปาทายสูตร 3. ทุกขสมุทยสูตร 4. โลกสมุทยสูตร 5. เสยโยหมัสมิสูตร 6. สัญโยชนิยสูตร 7. อุปาทานิยสูตร 8. อัชฌติกายตนะปริชานสูตร 9. พาหิรายตนะปริชานสูตร 10. อุปสุติสูตร